อธิษฐานภาวนาขอบคุณพระ และขอบคุณที่ได้เตรียมอาหารให้พวกเราทุกคน ก็รู้สึกดีใจ และก็รู้สึกว่าเป็นภาพที่สวยงามของชีวิตมนุษย์ของเรา โดยเฉพาะเรามารวมกันในตรงนี้ ถ้าไปแจกแจงแยกแยะก็พบความสวยงามอีกหลายอย่าง ผมก็พูดภาษาม้ง ภาษาปกาเกอะ ภาษาไทย แล้วก็อาหารที่พวกเราจะรับประทานเนี่ยก็มีความหลากหลาย แล้วก็มีสีสันมากขึ้น อันนี้ไม่เคยเห็นก็ไม่เคยเห็น นี่คือพระพรและการเติบโตของชีวิตที่พระได้มอบให้กับเรา เราก็อยากจะขอบคุณพระ แล้วก็ขอบคุณเจ้าภาพที่เตรียมรับเรา แล้วก็ขอพระองค์ได้ทรงอวยพรทุกคนประสบความยินดีในการที่เรามาร่วมเป็นหนึ่งเดียวกัน และก็รับของพระเจ้า พระสิริรุ่งโรจน์แด่พระบิดาและพระบุตรและพระจิต เหมือนในปฐมกาล บัดนี้และทุกเมื่อ
Mus rau nws tus nav mas nyob tsis tswm.
แค่นี้พอละมั้ง
Kev phaj mej cov nam tsev. Tam sim mas cov nam tsev tom Khe Naib na, tuaj txug ntawm kuv tsev na no. Tuaj cov nam tsev tom Khe Naib tuaj txug ntawm peb zog cia li qhub lawm na, no yog ntawm Txooj Nag tsev na.
Tsis tau tau, kuv los txog tsev tso.
Phaj no mas, phaj no mas pis kis mas tawm YouTube na. Ua cas koj tsis nyob koj sawv nrug noj? Tsooj tsis txaus los? Haj zoo nkauj.
Mus ntxiv qhoob ces cawv li no los ua li tua yus ces cawv los cia li tau nej. Es xyuas koj nyob tom no, tom no tshaj, tsam lam thiaj zoo nkauj. Ua dag las tiag deb, ib ob peb, ib ob peb, เยี่ยมมากเลยอ่ะ Ib co zoo nkauj. Ok, nej ua thaj li cas tau na? Ib ob peb. Ok, pom thaj li cas thiab? Tag los? Txuj ci tag lawm. Txuj ci txhob maj tas. Li cas thiab? Ua thaj lab li cas tau? Li cas thiab?
อดใจรอสักครู่นะคะ ผู้ปกครองอย่าเพิ่งลุกกันนะคะ รอชมเด็กๆของเราทำการแสดงก่อนนะคะ
Mej tuaj txug cia li qhub mej puas zoo sab os? Hnub no mas cov ntas las khej noib tuaj mas ua cia li qhub ci qos nplas li lawm. เอาเลย มาเลย Lug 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 ไปเรื่อยๆ Kom los. Peb thaim mej mas. Peb coj mus loo YouTube.
11 นะคะ ก็จะเป็นงานวันเด็กของทางศูนย์เด็กเล็กนะคะ ขอเชิญคุณพ่อคุณแม่นะคะ พ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงทุกท่านนะคะ ไปร่วมงานวันเด็กกับเราได้ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเจดีย์โดโคนะคะ เด็กๆของเรานะคะ รอผู้ปกครองแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ มารับชมการแสดงการละเล่นต่างๆของทางศูนย์นะคะ ขอกราบเรียนเชิญ ณ ที่นี้เลยนะคะ